Quý vị and now Ladies and gentlemen,
แนะนำตัวเองหน่อยสิแม่
bright time
ตอนนี้อยู่ ที่ไหน
and we will back
สวยสวยมากค่ะ
today.
สวยมากเลย เหมือนเมืองจีนครั้งแรกเลย เวียดนามไส้งอนเป็นครั้งที่สองเลย <laughs> มีคนกระโดดกางร่มให้นะ
มีหนุ่มมากางร่มให้ด้วย
<laughs> ธนาคารกลางไม่เอาแค่กระโดดกลางเองบอกคุณไม่ต้องถือคุณไม่ต้องถือผมถือเอง <laughs> พอเดินดีๆเดี๋ยวสะดุดเขาล้ม
ฝนตกอีกแล้วแม่
เดี๋ยวให้ตุ้ยมาอยู่เวียดนามดีมั้ง จริง เดี๋ยวให้ส่งตุ้ยมาอยู่แล้ว เดี๋ยวหาที่ให้ตุ้ยอยู่เวียดนาม